เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักกะจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สมัยนี้เป็นยุคที่พลาสติกกับโฟมกำลังครองเมืองนะคะ แล้วก็ครองโลกด้วย เพราะฉะนั้นขยะก็แทบจะล้นโลกอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งพลาสติกทั้งโฟมย่อยสลายได้ยาก ใช้เวลาเป็นสิบเป็นร้อย บางอย่างก็แทบจะไม่ย่อยสลายเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ขยะมีไม่มากเพราะอะไร เพราะว่าบรรจุภัณฑ์ภาชนะต่างๆที่เราใช้เอามาจากธรรมชาติทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบจากใบพลวงใบตองต่างๆที่เราใช้ห่ออาหารเอามาทำเป็นภาชนะต่างๆ ใช้เวลาแค่ สองสาม อาทิตย์เท่านั้น มันก็ย่อยสลายผุพังกลายเป็นปุ๋ยให้เราได้ใช้ด้วยนะคะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพูดถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับภาชนะจากธรรมชาตินี่แหละค่ะ ช่วงลูกทุ่งไปภาคใต้ค่ะ รอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลากับปัตตานีนะคะ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งประหลาดมากเลย เรียกกันว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง แค่ต้นมันก็หาได้ยากแล้วนะคะ แต่วันนี้จะเอาหม้อข้าวหม้อแกงลิงใส่ขนมค่ะ กินได้เป็นคำๆ รสชาติอย่าให้บอกเลยนะคะ สักครู่ติดตามค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
คนไทยเราเก่งเรื่องหาอยู่หากินค่ะ แต่ละภาคแต่ละจังหวัดมีอาหารแปลกๆแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและทรัพยากรที่หาได้ในท้องถิ่น อย่างทุ่งโล่งแห่งนี้ อยู่ติดกับทะเล ในเขตอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา มีพืชรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดชนิดหนึ่งขึ้นอยู่เป็นบริเวณกว้าง ชาวบ้านเก็บไปทำขนมพื้นบ้าน รสชาติดีสีสันชวนกิน เรียกกันว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ
ออกมาสองชนิด
น้าติ๋มคนนี้เป็นแม่ค้าขายขนมค่ะ มากับลูกๆ คนนี้คนโตชื่อเอียด คนนี้อุ ลูกสาวคนกลาง
อย่างขนาดเล็กค่ะ
ส่วนคนสุดท้องชื่อแป้งค่ะ ช่วยกันเก็บหม้อข้าวหม้อแกงลิงสำหรับทำขนมบ่ายนี้
มันชอบดินแบบ แบบชื้นๆค่ะ
ชอบขึ้นอยู่ตามป่าตามที่ที่เป็นดินทราย
แถวๆตรงนู้นค่ะ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นนักต่อสู้และอดทน ถึงดินคุณภาพไม่ดีเป็นกรด หาแร่ธาตุอาหารยาก แต่ก็ขึ้นได้ แม้แต่ที่ที่เป็นดินทรายแห้งแล้ง ตามป่าเขาในภาคเหนือภาคอีสาน หรือตามที่ชื้นแฉะ อย่างป่าพรุ ป่าโกงกางในภาคใต้ หรือแม้แต่ทุ่งโล่งแห่งนี้ ซึ่งเคยเป็นป่าเสม็ดมาก่อน อยู่ในที่หากินยาก ก็ต้องรู้จักปรับตัวเพื่อความอยู่รอดค่ะ หาอาหารจากดินไม่ได้ก็ต้องหาด้วยวิธีอื่น
เพราะมันกินแมลงเป็นอาหาร
แมลงมุม แล้วก็มด
ในวิถีทางธรรมชาติโดยส่วนใหญ่ สัตว์กินพืชเป็นอาหาร แต่ก็อาจจะมีข้อยกเว้นสำหรับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้ มันเป็นพืชกินสัตว์ค่ะ ฟังดูน่ากลัว แต่เป็นการปรับตัวทางธรรมชาติเพื่อความอยู่รอด โดยอาศัยหม้อรูปทรงกรวยยาว ดักแมลงกิน
มีมด
หม้อดักแมลงนี้ห้อยต่อออกมาจากเส้นกลางใบค่ะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของใบเหมือนกัน ใบไม้เป็นเหมือนห้องครัวของต้นไม้ คอยปรุงอาหารหล่อเลี้ยงลำต้น หม้อดักแมลงนี้ก็ทำหน้าที่เดียวกันค่ะ สีสันสวยงามแปลกตาจนมดแมลงคิดว่าเป็นดอกไม้ มีน้ำหวานหอมล่อใจให้มาไต่ตอมจนลื่นไถลตกลงไป แต่ฝาหม้อข้าวหม้อแกงลิงไม่ได้ปิดลงอย่างที่หลายคนเข้าใจหรอกนะคะ
มีน้ำด้วย
ดอกนี้ไง น้ำค้างกับน้ำฝนมันหยดลงไปอะ
นี่
ข้างในหม้อมีน้ำอยู่ค่ะ เอียดกับเอ๋บอกว่า
อืมแมลง
อาจจะเป็นน้ำค้างน้ำฝน แต่จริงๆแล้วคือน้ำย่อยค่ะ มดแมลงหรือเหยื่อผู้โชคร้ายที่ตกลงไปจะถูกน้ำนี้ย่อยสลาย กลายเป็นสารอาหารหล่อเลี้ยงลำต้นต่อไป วิธีการอยู่รอดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงน่าทึ่งจริงๆค่ะต้นนี้ชื่อจอกบ่อวายเป็นพืชกินสัตว์เหมือนกันค่ะ ขึ้นป่าปนอยู่กับหม้อข้าวหม้อแกงลิง มดตัวนี้เคราะห์ร้ายเกินไป หลงสีสวยมาเจอกับดัก เป็นหยดน้ำเหนียวของจอกบ่อวายจนถอนตัวไม่ขึ้น ดินแดนแถบนี้เป็นเขตต้องห้ามสำหรับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยจริงๆค่ะน้าติ๋มมาเก็บหม้อข้าวหม้อแกงลิงอาทิตย์ละครั้ง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าหม้อดักแมลงนี้จะถูกแปรรูปมาเป็นขนมได้
ถ้าเป็นลูกสีเขียวก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นลูกสีแดงใช้ได้
เลือกแบบที่มันแดงอ่ะ เพราะมันสวย พอเวลาเอาไปนึ่งแล้วก็มันจะดู ดูสดแล้วก็สวย แบบอื่นพอเวลาไปนึ่งมันไม่สวยอ่ะ มันจะเหี่ยว
หม้อข้าวหม้อแกงลิงมีหลายชนิดหลายพันธุ์ ไม่ได้เก็บหมดทุกต้นหรอกนะคะ เอียดกับอุเลือกเก็บเฉพาะหม้อที่มีสีแดง
ใช้ไม่ได้
เพราะสีสันชวนกินกว่า แป้งบอกว่าทำขนมหม้อข้าวหม้อแกงลิงไม่ยากเลยค่ะ
เพราะมันผอม ล้างแล้วก็เอาข้าวเหนียวกรอกใส่ให้ให้เท่านี้ แล้วใส่น้ำกะทิข้างบน แล้วก็เอาเอาไปต้ม เราต้องเด็ดข้างบน ต้องเด็ดตรงนี้ ถ้าเด็ด ถ้าเด็ดตรงนี้มันจะรั่ว รั่วแล้วก็ใส่ใส่น้ำกะทิไม่ได้ ใส่ข้าวสารไม่ได้
เด็ดหม้อข้าวหม้อแกงลิงไปทำขนมก็เหมือนเด็ดใบออกจากต้น ต้นไม่ตายหรอกนะคะ สามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้ด้วยการแตกกอ หรือการแตกกระจายของเมล็ดในดอกหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้ค่ะ ถ้าเด็ดเก็บแบบไม่ถอนรากถอนโคน ปีหน้าก็มาเก็บได้อีกค่ะ
ล้างก่อน เพราะว่ามีแมลงอยู่ด้านในด้วย ถูด้านนอกแล้วก็ถูด้านใน
เอาแมลงเอาแมลงมุมออกมา แล้วก็มดเย็นตาย ถ้าล้างแรงๆมันจะแหก แหกมันใช้การไม่ได้
น้าติ๋มบอกว่าแต่ก่อนนี้หาหม้อข้าวหม้อแกงลิงในป่าแถวบ้านซึ่งอยู่ในเขตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี แต่ตอนนี้
มากรอกน้ำกะทิแล้วเราคอยนึ่ง
ป่ากลายเป็นสวนยางไปเกือบหมดแล้วเลยต้องหากินข้ามเขตค่ะ
เราเฝ้าต้องเฝ้า
ขนมหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นขนมพื้นบ้านของภาคใต้ตอนล่างมานานแล้วค่ะ
บางคนเขาก็ปอกบางคนก็ไม่ปอกอะ กินทั้งเปลือก ยิ่งตัวอ่อนแล้วมันจะหอม กินทั้งเปลือกหอมดี เคยเห็นแม่เขาทำทำกินทำทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เออแถวนี้ก็ไม่เห็นมีใครทำนะลองไปทำขายดูเผื่อจะขายได้ก็ ก็ลองไปขายดูทำนิดเดียวเองไปขายก็ปรากฏว่าขายดีเพราะส่วนใหญ่เขาก็บอกเออดีนะแปลกดี อะไรอย่างเงี้ย
รับรองน้ำลายต้องไหล เมื่อเธอมองขนมชนิดใหม่พอเชลมาลองชิมแม่ช้อยมาลองทำรำไป ชิมไป ชิมไป ชมไป หม้อข้าวหม้อแกง ที่แฝงอยู่ในดอกไม้ ขนาดแมลงยังหลงไหล เราเป็นคนจะทนได้ไง รับรองเมื่อยามเธอหิว เดินตาลอยเบาท้องจนตัวปลิวได้ชิมเต็มเต็มคำอิ่มท้องเป็นวันวันและคงไม่นาน ต้องกลับมาชิมใหม่
หม้อข้าวหม้อแกงลิงถือเป็นพืชป่า คนเฒ่าคนแก่เสาะหาเรียนรู้ว่าเอามาทำเป็นของกินได้ มนุษย์จึงได้พึ่งพาประโยชน์จากธรรมชาติเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
หม้อข้าวหม้อแก
หม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นพืชกินสัตว์
ง
คนเราเอาหม้อข้าวหม้อแกงลิงมากินอีกทอดหนึ่ง
ที่แฝงอยู่ในดอกไม้
เป็นห่วงโซ่อาหารที่สมดุลของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ
ธรรมชาติ ให้เรามากมาย
ตราบใดที่ไม่มีฝ่ายไหนเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป
เราเป็นคนจะตอบแทนอย่างไร รับรองเมื่อยามเธอหิว ให้เดินตาลอยเบาท้องจนตัวปลิวได้ชิมเต็มเต็มคำอิ่มท้องเป็นวันวันและคง ไม่นาน ต้องกลับมาชิมใหม่
ทบทวนสูตรของขนมหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ก็คือพอได้หม้อข้าวหม้อแกงลิงมาแล้ว เราก็เอาข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งเนี่ยนะคะ แช่น้ำค้างคืนไว้ สงข้าวขึ้นมานะคะ ใส่ลงไปในหม้อข้าวหม้อแกงลิงสักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาน้ำกะทินะคะ ผสมเกลือนิดหน่อยพอให้อร่อย ราดลงไปในข้าวนั้น แล้วก็เอาไปนึ่ง สิบห้า นาที ก็จะได้ขนมที่อร่อย แล้วก็สีสันชวนรับประทานเป็นอย่างยิ่งใครมีหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือหาได้ลองดูนะคะ อาจจะได้ขนมอร่อยๆ เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังด้วย เข้าสู่ช่วงลูกกรุงแล้วล่ะค่ะ จะไปกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ ที่นั่นเขาเอาใบตองมาทำเป็นภาชนะบรรจุภัณฑ์ยุคใหม่ไฮเทค แล้วก็รักโลกด้วย อีกสักครู่น้องแอนจะพาไปดูค่ะ
ที่โรงเรียนมีค่ะ เคยมี ให้ใส่ของ
ใส่ขนม
ใส่ส้มตำค่ะ
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
นี่อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ
วันนี้นัดน้องแอนมาดูการทำภาชนะใบตองไฮเทค
ดูลูกมันบ้างค่ะ
คณะอุตสาหกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
นี่นิพนธ์
น้องแอนคุ้นเคยดี ก็คุณแม่เป็นอาจารย์อยู่ที่นี่นี่คะ
แวะสวนกล้วยกันก่อนเลยค่ะ
พี่นิพนธ์
เป็นแหล่งใบตองของมหาวิทยาลัยค่ะ
เห็น น้องแอนบอกว่าจะเอาไปทำใบตองเหรอคะ
ครับ
เออต้นนี้เลือกตัดยังไงคะ
ใบตองนะครับ จะเลือกจัดจาก กิ่งที่สามถึงห้าจากนับจากข้างล่างนะครับ ก็หนึ่งกิ่งนี้กิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สองสามก็นับจาก สามสี่ห้าเพราะว่าลักษณะกิ่งที่สามถึงกิ่งที่ห้าเนี่ยจะมีลักษณะ แก่ของใบตองเนี่ยพอเหมาะที่จะนำมาขึ้นรูปเป็นภาชนะใบตองแห้ง
น้องแอนทราบไหมคะว่าแล้วอย่างนี้เข้าไปทำยังไงต่อค่ะ
เอาไปรีดให้แห้ง
เออ
มันใบตองค่ะ
อ๋อค่ะ ว่าแต่ว่านี่มีแต่กล้วยน้ำว้าหรือเปล่าคะ
นั่นกล้วยหอมนั่นกล้วยนาค
นอกจากน้ำว้า
แข็งแรงด้วยนะคะเนี่ย
อืม
ใบกล้วยพันธุ์อื่นๆก็ใช้รีดและขึ้นรูปเป็นภาชนะได้เหมือนกันค่ะ
แต่มันเตี้ยผิดปกตินะพี่นกว่า
โดยเฉพาะกล้วยหอม ใบตองจะมีเนื้อเหนียวและหนา
สวย
เสียแต่ว่า
สามารถเป็นไม้ประดับได้
เมื่อรีดแล้วสีจะดำคล้ำไม่สวย
ใช้ที่น้อย
ไม่เปลือง
ค่ะ
เป็นกล้วยหอมทอง
อ่ะ
ต้นมันจะอ้วน เตี้ยแล้วมันแต่มันแข็งแรง
อืม มันคงจะเป็นพันธุ์ใหม่ที่เขาปรับปรุงมั้งคะเนาะ
คงใช่มั้งคะ
อืมแล้วเจ้าต้นนั้น
ต้นกล้วยนาคไปดูกัน
ค่ะต้นกล้วยนาคนะอ๋อที่บอกว่าก้านมันแดงๆใช่ไหมคะ
นี่กล้วยนาคค่ะ
อืม
เป็นกล้วยป่า กาบใบมีสีแดงสด แอนบอกว่าลูกของมันก็เป็นสีแดงด้วย แต่ไม่ค่อยนิยมกินนะคะ เพราะว่ามีเมล็ดแทรกอยู่ในผลกล้วย เตาลานซีเมนต์นี่แหละค่ะ ที่จะใช้รีดใบตองให้แห้ง รีดกันแบบโบราณเลยทีเดียว พี่นิพนธ์ทำหน้าที่จุดเตาค่ะ ใช้เศษไม้ก่อฟืนติดไฟกันก่อน ได้ที่แล้วพาดลานซีเมนต์ทับลงไป ต้องรอหน่อยนะคะ แผ่นซีเมนต์ถึงจะร้อนตามต้องการ
นี่ค่ะที่เขากำลังเผาอยู่เผาใบตอง
อ๋อ เออนี่คืออาจารย์
คนนี้อาจารย์งามทิพย์ผู้วโรดม หรือน้าน้อยของแอนค่ะ
เห็นเขาบอกว่า
เจ้าของความคิดผลิตภาชนะใบตองไฮเทคนั่นเอง
บอกว่าเมื่อก่อนเราทำกันเยอะแต่เดี๋ยวนี้มีน้อยเพราะคนไม่นิยมใช้ใบตองแห้งกันแล้ว
เอาพื้นฐานการรีดใบตองจากโบราณ
แล้วเมื่อก่อนเขาใช้ใช้มวนบุหรี่อะไรอย่างนั้นนะใช่ไหมคะ
มวนบุหรี่ใช่ค่ะจุดประสงค์คือเราต้องการให้มีลานซีเมนต์ซึ่งสามารถจะสุมไฟข้างใต้ได้นะคะเราควบคุมไฟข้างล่างให้สม่ำเสมอทั่วกันแล้วก็ตัวถุงทรายที่อยู่ข้างบนเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวให้ความร้อนที่อยู่ด้านบนใบตองแล้วเนี่ยยังเป็นตัวกดทับให้ใบตองเนี่ยเรียบ
ปกติออกมามันก็จะแบบไม่ติดไม่อะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหมคะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะร่อนออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณนาทีหนึ่งก็จะได้ใบตองแห้งสีสวย คล้ายใบตองห่อกะละแมนั่นแหละค่ะ เราใช้ใบตองห่อของกันมาตั้งแต่โบราณ ทั้งอาหารหวานคาว มีทั้งห่อด้วยใบตองสด ห่อแล้วนึ่ง ปิ้งหรือย่าง เมื่อใบตองโดนความร้อนก็จะมีกลิ่นหอม ยิ่งทำให้อาหารน่ากินมากขึ้นค่ะ
แป้งนี่จริงๆมันไม่ใช่แป้งเปียกนะคะมันเป็นกาวที่เราพัฒนา
แล้วก็ถึงขั้นตอนการขึ้นรูปค่ะ
โดยยึดพื้นฐานว่าให้ติดกับผิวใบตองให้ได้
เรียงสลับทางใบซ้อนกันเป็นชั้นๆ ใช้กาวที่ทำจากแป้งมัน และสารที่สัมผัสอาหารได้เป็นตัวเชื่อม
ข้างในเราต้องเอาใบแก่ๆข้างนอกเราต้องเอาใบอ่อนๆสีมันสวยกว่า
เพราะว่า คงเป็นเพราะว่าสมัยนี้คนทำโฟมกันเยอะใช้โฟมกันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือตั้งใจจะเอามา ให้ใช้แทนโฟม
ให้ใช้แทนโฟมค่ะแต่ว่าอันนี้เราต้องอยู่ในในในข้อเงื่อนไขที่ว่าภาชนะโฟมที่เอามาใช้เพื่อการบรรจุอาหารแบบชั่วคราวคือใช้แล้วทิ้งเลย ใบตองอันนี้ถึงจะเอามาแทนที่ได้
เห็นแล้วรู้สึกถูกใจค่ะอาจารย์แล้วแบบนี้นี่คือช่วงนี้แค่เป็นช่วงของการวิจัย
ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปใช้จริง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่ในในงานวิจัยอยู่นะคะซึ่งเรายังไม่ได้เผยแพร่ออกไป เอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการทำเนี่ยดูเหมือนไม่ยากแต่ว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายที่เราจะต้องศึกษาแล้วถ้าเกิดการเก็บรักษาเนี่ยเอ่อเราพลั้งเผลอเราไม่เข้มงวดไปสักพักเนี่ยเชื้อราเขาก็จะขึ้นซึ่งอันนี้เราเราปล่อยให้ออกไปไม่ได้นะคะ
ก็มันก็เป็นคุณสมบัติเพราะว่ามันเป็นพวกสารอินทรีย์นั่นเองนะคะเป็นสารจากธรรมชาติ
ห้า ห้า ค่ะ
น้องแอนเคยใช้ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
ที่โรงเรียนมีค่ะ เคยมี ให้ใส่ของ
ใส่ขนม
ใส่ส้มตำค่ะ
ในเทศกาลพิเศษหรือว่าใช้เป็นปกติคะ
ในงานวัฒนธรรมไทยค่ะสืบสานวัฒนธรรมไทย
อ๋อ อืมให้เด็กๆรู้จักวิธีการใช้ใบตอง
อ่ะแอนยก โอ้ยหมดสิทธิ์หนู
ไว้จริงเหรอ
หนักกว่าตัวหนูอีกค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ เอาใบตองของแอนขึ้นแท่นพิมพ์ ต้องลุ้นหน่อยค่ะ
แน่ใจแน่ใจ ยังติดอาจารย์อยู่นะคะ
ความร้อนจากเครื่องอัด จะช่วยลดความชื้นป้องกันเชื้อราได้บ้าง สามารถเก็บไว้รอใช้งานได้ถึงหกเดือน ตอนนี้อยู่ในขั้นทดลอง แต่ก็พอให้เห็นทางออกทางหนึ่ง
งามเชียร์
ให้มีความหวังว่า
เกือบไม่ต้องตัดเลยงามเชียร์
จะช่วยลดขยะภาชนะโฟมที่ใช้แล้วทิ้งได้ในวันข้างหน้าค่ะ
อันนี้อันนี้น้อยกว่า
แต่ถ้าเป็นเราเป็นเด็กๆเนี่ยเราคิดว่าการที่น้าน้อยคิดอย่างเงี้ย ดียังไงคะ คิดผลิตสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ก็ใช้ของธรรมชาติได้ ใช้แทนโฟม
อืม แล้วไง
ก็ทำให้อาหารน่ากินเป็นจากหมักมาจากมาจากธรรมชาติ
อืมแต่คนจำนวนมากก็ยังคงเลือกซื้อแบบที่เป็นของใส่โฟม หนูคิดว่าเพราะอะไรคะ
เขาอาจจะนึกว่าอันตรายก็ได้
อืมเพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันทำมาจากไหนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรา อยากจะบอกให้คนเขา หันมาใช้ของที่ทำจากใบตองเนี้ยแทนโฟม น้องแอนจะบอกเขาว่าไงล่ะคะ
ลดมลภาวะภาวะ อืมไม่อันตราย
อืม
ใช้แล้วทิ้งเลย
อืม วิธีการช่วยเหลือโลกเรานะคะให้มีขยะลดน้อยลงก็อย่างเช่นเวลาไปซื้อของซึ่งข้างในเหมือนกันเลยเนี่ยก็เลือกของชิ้นที่ซื้อมาแล้วทำให้เกิดขยะน้อยกว่าเนี่ยจะดีกว่านะคะขยะจะได้ไม่ล้นโลกยังไงล่ะคะ เอาล่ะค่ะช่วงปิดเทอมมีเกมการละเล่นก็คือนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากเตยปาหนันนะคะสัปดาห์ที่แล้วก็บอกไปครั้งหนึ่งแล้วสิบรางวัลด้วยกันในรูปแบบต่างๆกันนะคะ สำหรับ เด็กๆที่เขียนจดหมายมาในหัวข้อที่ว่าถ้าเลือกได้นะคะอยากจะเป็นต้นไม้อะไรเพราะอะไร อย่างเช่นอาจจะอยากเป็นเตยปาหนันนะคะเพราะว่าจะได้เอามาใช้ประโยชน์หรือว่าอยากจะเป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรืออะไรก็ได้นะคะลองเล่ามาสิคะสิ่งของที่เป็นรางวัลต่างๆเหล่านี้นะคะสิบรางวัลด้วยกันจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์พี่ๆทีมงานจะพิจารณาแล้วก็รีบส่งไปให้จะรับจดหมายจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะเขียนจดหมายมาค่ะช่วงปิดเทอมเรายังว่างกันอยู่พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ